วิทยากรขออนุญาตให้ทุกท่านรับชมคลิปตัวอย่าง จากของวิทยากรเองเพื่อเป็นหนึ่งกำลังใจให้ทุกท่านที่มีไฟลุกโชนโชติช่วง ที่อยากมีความก้าวหน้าในวิชาชีพได้ก้าวหน้าค่ะ
เสนอผลงาน ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภท ประถมศึกษาขนาดเล็ก ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ด้วยนวัตกรรมการนิเทศภายในฮักนะคะโมเดล โดยใช้กระบวนการ PDCA ซึ่งเป็นนวัตกรรมพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครู ด้านการนิเทศ ติดตาม ส่งเสริมสนับสนุน สร้างขวัญกำลังใจ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มุ่งเน้นและส่งเสริมคุณภาพการเรียนการสอนของบุคลากรครูและนักเรียน โดยมีความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาดัง มุ่งพัฒนาสองเรื่อง ได้แก่การพัฒนาบุคลากรและการพัฒนางาน 4 N Need สร้างองค์ความรู้ ตอบสนองแก่วัตถุประสงค์ ปรับปรุงพัฒนาการเรียนการสอนที่คณะครู นักเรียนร่วมกันออกแบบการเรียนรู้ร่วมกันค่ะ 5 A Action มุ่งสู่การปฏิบัตินำกระบวนการนิเทศภายในมาใช้ในสถานศึกษา โดยกระบวนการนิเทศแบบ PDCA จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เน้นให้ผู้เรียนเรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่านการเรียนรู้ที่คณะครูและบุคลากรจัดกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนได้มีการพัฒนากายภาพและศักยภาพของตนเองค่ะ 6 มหาสารคาม และเว็บไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต1ค่ะ 7 A Authentic Assessment วัดและประเมินผลเพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ดี ผลงานและรางวัลเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ค่ะ และนี่คือผลของการปฏิบัติงานตามรูปแบบนวัตกรรมฮับนะคะโมเดล สวัสดีค่ะ
ค่ะนั่นก็คือจุดเล็กๆที่ก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่ก้าวที่ไม่ยอมหยุดเดิน
มากขึ้น นอกจากนี้ยังมีนวัตกรรมนิเทศภายใน ที่ช่วยให้ครูมีความรู้ความเข้าใจในการจัดการเรียนการสอนมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้ผู้เรียนและผู้สอนมีความเข้าใจในกลยุทธ์ที่จะนำมาสอนหรือถ่ายทอดความรู ให้เกิดประสิทธิภาพ ส่งผลให้สามารถแก้ปัญหาในการเรียนการสอนได้เข้าใจอย่างชัดเจนเป็นรูปธรรมก่อให้เกิดบรรยากาศหรือสิ่งแวด